ขอจน ต้องจากจนบ้านนา ต้องจากมารดาเข้ามาเย็บผ้าอยู่เมืองสวรรค์
สบายดีพี่น้องสะพรย้อยไฮเด้อ
สบายดีพี่น้องชาวพ่อหน่วยย่างเด้อ
สบายดีพี่น้องสาวเตี้ยยายไฮเด้อ
อ่ะพี่น้อง สาวหน่อยย่อยให้คือกัน อ่ะพี่น้องมากินนะกันมื้อนี่ เฮ้ยพี่น้องเต็มกระโตกเลยนี่ กินแต่ตำกระปุ่นนี่แหละพี่น้องบ่ฮู้สิกินหยังสิกินปูอลากาก็คือสิบ่ได้ดอกบ่มีเงินซื้อพี่น้อง
ไม่ต้องอะไรแล้วได้
อืม อืมแซ่บ เม็ดสตอ หืม เม็ดสตอ กินข้าวข้าว กินข้าวเช้าพี่น้อง หาก็ตื่นบางสามโมงแรง แซ่บแซ่บมากินแซ่บแซ่บน้องกันเด้อพี่น้องเด้อ จิบข้าว ขาดไม่ได้พี่น้องจิบข้าวเหี่ยมเหี่ยน เผ็ดเด้ เดี๋ยวมันจะส่งมาได้พี่น้อง สะอมพี่น้อง เนี่ยกระถินอย่างงามงาม เผ็ดเด้ เอาเลยพี่น้อง แซ่บแซ่บ เผ็ดแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วพี่น้องเนาะใครที่ได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเมื่อทุกคนนะพี่น้อง